รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีฮะ รายการงามไส้ของเรา EP นี้นะฮะบอกเลยว่าบูมอยากจะปรับตัวเองนะฮะเพื่อจะให้เข้ากับทางแขกรับเชิญของเรา เพราะแขกรับเชิญของเราเป็นถึงบอยแบนด์เลยนะฮะแต่ตอนนี้บูมรู้สึกว่าหายใจไม่ค่อยออก <laughs> เพราะว่ามันไม่ใช่ตัวตนของหนูนะคะ เพราะว่ารายการงามไส้ของเรานะคะบูมบอกเลยนะคะว่าถ้าใครที่หลุดเข้ามาเป็นแขกรับเชิญของเราแล้วนะคะ จะต้องมีวีรกรรมที่งามไส้นะคะและแน่นอนค่ะ การที่เราจะต้องมาแบบว่าถามวีรกรรมเนี่ยแล้วมานั่งคุยกันเฉยๆเนี่ยบูมว่ามันธรรมดาไปสำหรับงามไส้ของเรานะคะ เราจะต้องมีเกมสนุกๆนะคะ เพื่อจะมาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ลุ้นนะคะกันด้วยนะจ๊ะ และที่สำคัญนะคะ วันนี้แขกรับเชิญของเรานะคะ เป็นใครไปไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าเขาฮอตมากตอนนี้นะคะ กับพี่ใหม่ Powerpuffgay ค่ะ สวัสดีค่ะขออนุญาตค่ะ
สวัสดีค่ะ
บอยแบนด์เนาะแม่เนาะ
บอยแบนด์
แม่หรือพ่อสรุปแม่หรือพ่อคะเป็นป้า
เป็นป้าแล้วกัน
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะเห็นว่าฮอตมากๆเลย
โอ้ ยก็ทำงานกันเรียกว่าหามรุ่งหามค่ำกันเลยค่ะ
ค่ะ
มันก็งานเยอะเนาะแต่มันก็ดีกว่าเราไม่มีงานถูกไหมคะอะไรอย่างงี้ใช่งานค่อนข้างเยอะ
ค่ะ และงานค่อนข้างเยอะเนี่ยไปในทิศทางไหนบ้างคะแม่
ก็จะเป็นในเรื่องของการโปรโมทไวรัลนะ แล้วก็ ไลฟ์สดหรือก็มันจะมีแบบพวกโฆษณาบ้างเล็กๆ อะไรอย่างนี้ใช่
อ่ะแต่ถ้าพูดถึง Powerpuff Gay เนี่ยคือต้องบอกก่อนว่าเขาจะเป็นแก๊งๆเนาะแต่วันนี้แม่เป็นตัวแทนของหมู่บ้านมาใช่ไหม
ค่ะ อืม ของหมู่บ้านมา ใช่บางทีรายการอาจจะอยากได้3คนที่เหลือมาด้วยหรือเปล่า
คะ จะต้องมานะสามคนที่เหลือจะต้องมานะคะและที่สำคัญเนี่ยแม่คือนักสร้างตำนาน
<laughs> ใช่ ค่ะ อืม
เป็นคนที่ชอบสร้างตำนานอยู่เรื่อยๆเลย
สร้างตำนาน
เคยมีเรื่องอะไรที่รู้สึกว่าเนี่ยมันงามไส้ที่สุดในชีวิตเนี่ย
จริงๆแล้วเนี่ย story ของความแบบเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ยมันมีแบบเยอะมากหยิบเรื่องหนึ่งมาละกัน
อ่ะฮะ
มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับจะเรียกว่าเสียหน้าไหมก็ใช่แหละ
งามไส้แบบเสียหน้าด้วยเหรอ
เออด้วยความที่เราแบบขี้วีนเลย
อ่ะขี้วีนเป็นคนขี้วีนเป็นคนขี้เวียง
<laughs> ไม่ ขี้วีนไม่ใช่แค่ขี้วีนขี้เหวี่ยงหมายถึงว่าด้วยความที่หน้าเราก็อาจจะดุด้วยอะไรอย่างงี้ถูกไหมเออหวานแค่บาง
เออจริงจริงจริง
character นะคะอะไรอย่างงี้
อุ้ยแต่จริงๆแม่เป็นคนหน้าหวานนะ
เป็นคนหน้าหวาน
เออเป็นคนแบบน้ำตาลแบบว่าน้ำตาล5 โลอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ใช่ก็คือแบบตอนนั้นเนี่ยคือเราก็หาเงินได้ประมาณหนึ่งเนาะอยากจะซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้แม่
อ่า
ก็เลยไปซื้อ iPhone เครื่องหนึ่งเป็น iPhone แบบก็ไม่ได้ iPhone แบบว่ารุ่นแบบ top หรอกก็แค่แบบประมาณ iPhone 6 อะไรอย่างเงี้ย 6 plus เพราะว่าผู้ใหญ่ใช้เนาะก็ฝากเพื่อนซื้อมาจากแถวรังสิตอะไรอย่างเงี้ยเพ
เออ iPhone 6 อืม
ราะว่าเครื่องต้องซื้อที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยก็ส่งมาเลย เราก็ได้มาถึงปุ๊บก็อ่ะโอเคแม่ก็เราก็เป็นคนแบบไม่ได้เก่งเทคโนโลยีเนาะ
เออ
<laughs> ก็ให้แม่อะไรอย่างเงี้ยอุ้ยแม่ซื้อแม่ก็ดีใจอะไรอย่างเงี้ยเนาะได้โทรศัพท์ใหม่นั่นนี่ก็ใช้ไปประมาณ 2-3 วันแม่ก็เริ่มบอกว่าเนี่ยไม่ได้ยินเสียง
ไม่ได้ยินเส
ไม่ได้ยินเสียงีไม่แบบเหมือนแบบเสียงมันไม่ชัด
ยง เออ
ลำโพงน่าจะพัง
ลำโพงน่าจะพัง
วันนี้ก็ปี๊ดเลยแบบอุ๊ย
เพิ่งซื้อมา
แบบเพิ่งซื้อมาตั้งหลายหมื่นมันจะมาพังได้ยังไงอะไรเงี้ยก็โทรไปวีนเพื่อนวีนนั่นวีนนี่วีนเสร็จปุ๊บก็เลยแบบว่าวันนี้ฉันจะไปศูนย์ที่เดอะมอลล์อ่ะไปพอไปถึงปุ๊บก็เดินไปเลยเดินไปเวียงเวียงเดินไปเวียงเวียง
เออ เดิน ไปแบบว่าฉันไม่พอใจ
ไม่พอใจตาแบบมองบนแบบตาแบบมองบนไปเลยแบบว่าไปถึงหน้าศูนย์ก็แบบว่าเนี่ยโทรศัพท์มันไม่ได้ยินอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนั้นรู้สึกว่าจะซื้อของเครือข่ายสักเครือข่ายหนึ่งจำไม่ได้ละ
ทำไมแบบ เออ เออ
เหมือนลูกค้าเยอะด้วยวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึก
มันลูกค้าเยอะ
ทำไงดีวะบอกว่าลองไปแบบศูนย์ของApple ไหมอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเราก็ไปเราก็ไม่เคยเข้าเนาะไปถึงก็ยืนต่อคิวก็หงุดหงิดแบบ
อ่ หงุดหงิด
แบบหน้าวีนเหวี่ยงตลอดเลยอะก็
คือเหวี่ยงมาตั้งแต่บ้านแล้วใช่ไหมอารมณ์มาตั้งแต่บ้านแล้ว
เหวี่ยงจากบ้านเหวี่ยงเพื่อน เหวี่ยงเครือข่ายมาเหวี่ยงถึง iCare ก็ไปยืนเหวี่ยงแบบว่ามันไม่เกิดอะไรขึ้นนะคือเพิ่งซื้
เออ
อแบบเพิ่งซื้อเลยอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้พี่อะไรอย่างเงี้ยคุณลูกค้านั่งรอก่อนนะคะอ๋อได้ได้พี่ได้ได้ก็นั่งรอสักพักหนึ่งก็ถึงคิวเราก็เดินไป
อ่ะถึงคิว
คุณลูกค้าคะอะไรอย่างเงี้ยบอกทำไมพี่ตกลงมันเกิดอะไรขึ้นหนูแบบก็ยังเหวี่ยงอยู่นะ
เออ
หนูแบบไม่โอเคเลยอ่ะคุณลูกค้าไม่ได้เอาฟิล์มข้างบนออกไม่ได้เอาฟิล์มข้างบนออกไม่ได้เอาฟิล์มข้างบนออก ใครเป็นคนโง่เลยอ่ะมันโง่มันดูโง่จนแบบ จากที่เหวี่ยงแล้วตามองบนก็คือกลับมาแบบว่า อ๋อ เหรอคะสงสัยแม่จะลืม
อ๋อ
<laughs> แกเป็นคนน่ารักเลยอ่ะแกเป็นคนแบบไม่วีนเขาแล้วแบบว่าขอโทษด้วยนะคะ <laughs> กลับบ้านเลยคือ เพิ่งรู้ว่าฟิล์มที่มันแปะข้างบนน่ะมันใสจนเราไม่เห็นเลยอ่ะเราไม่รู้เลยอ่ะว่า
เออ เออ
มันทำให้เราไม่ได้ยินขนาดนั้นเลยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบนั่นแหละก็เป็นอีกเรื่องนึงที่รู้สึกว่า ไม่ได้ป่ะ
กระเทย
กระเทยงัว
กระ
<laughs>
เทยเท่ากับ
บง
กระเทยเท่ากับบง
ใช
เออแล้วเคยมีแบบวีรกรรมอีกสักเรื่องมาที่รู้สึกแบบว่าเฮ้ยเรื่องเนี้ยก็เป็นอะไรที่รู้สึกว่าตัวเองอะงามไส้เหมือนกันอีกสักเรื่องหนึ่ง
่ ก็น่าจะเป็นตอนสมัยเรียนมหาลัย
เออ
ที่แบบว่าเราทำโปรเจกต์แล้วเราแบบต้องกลับบ้านดึกอะไรอย่างเงี้ยก็เดินมากับเพื่อนแล้วก็มันจะมีแบบหน้ามหาลัยเราเนาะมันก็จะมีร้านเหล้าเยอะสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ อ่าร้านเหล้าเยอะ
มันก็จะมีกลุ่มผู้ชายกลุ่มหนึ่งที่เมาแล้วเดินมา เมาแล้วกลางๆอะไรอย่างเงี้ยสักพักหนึ่งเว้ย
อ่ะ
กลางหลังอ่ะมันดังอัก เราก็แบบอะไรวะ แล้วหันไปดูอ่ะคือผู้ชายที่มันเมากันมา
เออ
มันวิ่งมากระโดดถีบกลางหลังอ่ะแต่สิ่งที่มันตลกกว่านั้นคือกูไม่ล้ม
<laughs>
นึกออกปะแต่ผู้ชายกระเด็นไกลมาก
จริงเหรอ
จริง
คือมันถีบเราแต่มันหวากถีบอะ
คือไม่ได้อายเลยนะที่กูโดนถีบกูอายที่กูไม่ล้ม
คือไม่ล้มแต่ผู้ชายคือกระเด็น
กระเด็นผู้ชายกระเด็นไกลมากเลยอ่ะจนเพื่อนต้องมาลากผู้ชายกลับไปอ่ะอุ้ยพี่ขอโทษเขาอะไรเงี้ยเราก็แบบเรายังแบบยืนแล้วแบบอะไรวะ
<laughs>
อะไรเมื่อกี้อะไรวะมึงอะไรเงี้ยแล้วก็อุ้ยมึงกูโดนถีบ อันนี้ก็เป็นเรื่องตอนแบบสมัยเรียนมหาลัยใช้
โอ
่
งั้นเดี๋ยวเบรกหน้านะคะแม่จ๋าถ้าเราจะมานั่งคุยกันแบบว่าอย่างเงี้ยมันไม่ได้อรรถรสจ้าเดี๋ยวรอบหน้านะคะเดี๋ยวเราจะมีเกมนะคะเดี๋ยวเราจะมาแข่งขันกันนะคะแต่ซึ่งเกมเนี่ยบูมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเกมอะไรเพราะว่าทีมงานของเราเนี่ยก็จะแบบว่าเขาเป็นคนที่ครีเอทีฟเก่งมากเขาจะเปลี่ยนเกมไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยงั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวเบรกหน้ามาดูกันว่าจะสนุกครบรสแค่ไหนจ้า
อืม ค่ะ อ่ะมันมีอะไรมากกว่านี้คะ อืม ได้เลย อ่า
กติกาเกมจับได้เอาไปทำ แข่งขันโดยมุมแดงบูมหมูกระทะ และมุมน้ำเงินใหม่ Powerpuffgay โดยภายใน 6 แผ่นป้ายจะมีอุปกรณ์ทำอาหารที่ต่างกันออกไปนำอุปกรณ์มาทำเมนูประจำชาติไทยนั่นก็คือต้มยำกุ้ง มีเวลาให้ทำเมนูนี้ภายในเวลาที่กำหนด ตัดสินโดยทีมงานงามไส้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเกม
กลับเข้ามาเบรกนี้นะคะบอกเลยว่าเบรกเนี้ยเป็นเบรกแห่งความแซ่บความซีดนะจ๊ะแต่ก่อนอื่นเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาเป่ายิงฉุบกันค่ะพี่ใหม่ว่าพี่ใหม่เนี่ย
เป่าเพื่ออะไรคะ
จะได้หมายเลขมงคลอะไรนะจ๊ะ
อืม
พี่ใหม่มีในใจปะเลขมงคลอ่ะ
มี
พี่ใหม่ชอบอะไร5256
5 6
มาเดี๋ยวเรามาเป่ายิงฉุบนะคะเพื่อจะมาได้เลขมงคลค่ะมา1 2 3 1 2 3 1 2 3พี่ใหม่เลือกหมายเลขอะไรคะ
6 1 2 3 ขอเลือกเป็นหมายเลข6ค่ะ
เป็นหมายเลข6นะคะ
ได้6
เดี๋ยวเราจะเปิดแผ่นป้ายหมายเลข6นะคะว่าจะเป็นอะไรนะคะแต่สำหรับบูมบูมก็ได้หมายเลข2นะจ๊ะเพราะบูมขอเลือกหมายเลข2เพราะบูมชอบหมายเลข 2นะคะมันกำลังพอดีมาหมายเลข6นะคะพี่ใหม่จะได้เป็น1ค่ะ
ได้ค่ะ อ่า คืออะไรอ่ะ
เป็นอุปกรณ์แต่เราไม่สามารถเลือกได้ทีมงานจะเป็นคนแกงเราอีกทีนึง
อ๋อ อ๋อ
พอพี่ใหม่ได้หมายเลข1นะคะแต่บูมได้เป็นหมายเลข2 ไป
โอเค
นะจ๊ะเดี๋ยวบูมขออุปกรณ์เลยค่ะสำหรับคนได้หมายเลข1ค่ะให้พี่ใหม่ไปก่อนเลยจ้ะ ไหนพี่ใหม่จ๋าได้อะไรบ้างจ้าของพี่ใหม่
ก็ได้เป็นครกนะคะแต่ไม่มีสาก ทำไงวะ แล้วก็ได้หม้ออ่ะหม้อได้เหมือนกันถูกปะ
ว่าได้เหมือนกันใช่ต่อไป
มีดอ่ะ หั่นยังไงวะ
<laughs> ก็บอกแล้วว่ารายการงามไส้ของเราเนี่ยลากมาแกง
อ๋อแล้วก็ได้อ่ะ
เหมือนลากมาแกงนะ
ได้ช้อน
ได้ช้อนนะคะและสำหรับของบูมนะคะบูมจะได้เป็นหม้อนะจ๊ะซึ่งได้อุ๊ยแม่พี่ใหม่จะขโมยสากเหรอไม่ได้นะคะและชิ้นที่2นะคะบูมได้เป็นสากค่ะแล้วก็ที่3นะคะได้เป็นกระบวยใหญ่อุ้ยและที่4นะคะก็ได้เป็นมีด
อ้าว เอื้อมไป <laughs> อ๋อ อันนี้ดูขบอ่ะอันนี้ดูแบบ ไม่อันนี้ตำกะอันนี้อะไรตำอ่ะ
ถ้ารักกันแบ่งกันได้ใช่ไหมแล้วถ้าไม่ได้รักกันล่ะอ่ะถ้าไม่รักกันก็ไม่ต้องแบ่ง
ไม่ฉันว่าถ้าเกิดแบ่งมันไม่เลิศ
เออ
ไม่แบ่งมันเลิศค่ะ
เธอพูดเองนะพี่ใหม่
พูดเองเลย
ฉันอุตส่าห์จะอะลุ่มอล่วยให้เธอนะ
ไม่อารมณ์อะไรทั้งนั้น
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันดีกว่าค่ะ
อันนี้
นี่มัน <laughs> พี่ใหม่เธอต้องเสียบปลั๊กก่อน
คือปลั๊กก็ยังต้องให้เสียบเองเลยเหรอะฮะ
เออเห็นไหมล่ะ
ไฟจะดูดไหมล่ะ
หนูก็ต้องเสียบปลั๊กเอง
อุ๊ย
ก่อนเปิดเราต้องใส่น้ำก่อนจะได้ไม่ไหม้
ก่อนเปิดใส่น้ำก่อนนะคะ
พี่ใหม่เธอเคยทำต้มยำกุ้งปะ
ฉันทำอาหารประจำ
จริงเหรอ
ใช่แต่อร่อยไหมค่อยว่ากันนะ
แล้วกินได้ไหม จริงเหรอ
จริงแต่ฉันทำยังไงวะ
พี่ใหม่เธออย่ามาลอกฉันนะ เธอห้ามลอกหนูนะ
อันนี้ก่อนเลยไม่แล้วฉันไม่มีอะไรทุบอ่ะ
ก็พี่ใหม่เป็นคนบอกเองนะทั้งที่หนูบอกว่าจะเอารุ่มอร่วยให้นะ
ยังไงดีวะนี่ไง
เธอเป็นคนบอกฉันเอง <laughs> อุ้ยพี่ใหม่อันนี้เป็นของส่วนรวม
เอาเหรอไม่ได้เหรอ
ได้
ได้ปะอันนี้ใช้ได้ปะคะทีมงาน
ใช้ได้ค่ะ
ได้ใช่ไหม
ใช้ได้ อุ้ย
เอางี้ หั่นก็ได้วะ
พี่ใหม่ตั้งแต่แบบทำ <laughs> ตั้งแต่ทำอาหารมาเคย
กินดิบไหมกินเป็นซาชิมิไหม กินเป็นซาชิมิเหอะเอาจริงๆ
เธอให้คะแนนการทำอาหารตัวเองกี่คะแนน
8
ฮะ คืออันนี้คือพี่ใหม่แบบเป็นคนพูดเองหรือว่าเพื่อน
ไม่ใช่ 80นะ8 บาทบางคนก็บอกว่าอร่อยบางคนก็บอกว่า ก็นั่นแหละมันก็แล้วแต่ปากจริงๆแล้วแต่รสคนนะแต่อย่างว่าแหละเราก็พึ่งชูรสปะ
แม่แต่นี้
ชูรสก็คือสิ่งที่
ยังไม่เข้าอยากให้แต่หนูอยากให้เข้ามาก
หรอ มันจะเทได้ทั้งขวดเลยใช่ปะ
มันจะเท <laughs> ถ้าชูรสเข้านะคะมันก็จะเทได้ทั้งขวดไม่ว่าจะอะไรสินค้าอะไรเข้านะคะเกี่ยวกับการทำอาหารหรือว่าใดๆนะคะบอกเลยว่าทางเรานะคะก็ยินดีที่จะแบบ เทให้ทั้งขวด
มันทำได้จริงๆหรออุปกรณ์ที่ให้มา
เออ
ลองดูแล้วกันเนาะ ก็ไม่เคยทำอะไรแบบนี้เหมือนกัน
พี่ใหม่ค่ะหนูบอกแล้วว่า
มีดแบบนี้เขามีควรมีเหรอวะ <laughs> อ๋อนี่ไงรู้แล้ว
เป็นวิธีใช้ครกที่ถูกต้องนะคะทุกคนค่ะต้องดูพี่ใหม่เป็นไอดอล
ให้ว่ามีความหอมเครื่องเพราะว่าเขาอุตส่าห์เอามาให้แล้ว
เออ
ก็ใช้มันให้หมด
ดู
เนาะ วันนี้ทุกคนก็จะได้เห็นเห็ดในรูปแบบของการหั่นแบบมีรอยหยักนะคะ
ว้าว <laughs>
กินได้เราใช้คำว่ากินได้อยู่
กินได้อยู่นะ
ได้อยู่เท่ากับ
กินได้อยู่เท่ากับเธอไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ <laughs> เธอหั่นสวยจังเลยวะ
แล้วเมนูที่พี่ใหม่รู้สึกว่าเวลาทำแบบทำออกมาปุ๊บเนี่ยแบบอุ๊ยอันเนี้ยมันเป็นเมนูประจำตัวที่ฉันทำออกมาแล้วแบบ perfect ที่สุดคืออะไร
ต้มจืดมั้งเพราะว่าพี่ใหม่ชอบทำอาหารให้แม่กินตอนทุกวันค่ะ
อ่า
ใช่เป็นคนชอบทำอาหารให้แม่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วหนูอุ๊ยหนู
อันนี้ก็ทำยังไงต่อวะ
มีสาก
อ๋อใส่กุ้งไงเขาต้องใส่กุ้งเลยปะ
ไม่รู้พี่ใหม่หนูไม่บอกหรอก
เขาใส่ยังอ่ะ
ยัง
หรอกุ้งเขาใส่ทั้งตัวเลยปะวะทั้งตัวเลย
อุ๊ยแม่มั่นใจได้ไงว่ากุ้งใส่ทั้งตัวต้มยำกุ้งอ่ะ
บ้าเขามีคนใส่แค่หางไว้เหรอวะ กุ้งเขาก็ใส่ทั้งตัวปะ
เออดูสิ
ใส่ทั้งตัวเลยอะ มันต้องเอาหัวออกก่อนปะวะไม่ต้องหรอก อย่างนี้แหละคุณแม่เคยสอนว่า
ว่ายังไง
ทำต้มยำกุ้งนะคะให้ออกมาปุ๊บเขาบอกว่าให้ปรุงข้างนอกไม่ให้ปรุงจากในหม้อ
อุ้ย
เห็นไหมเป็นไงมีความรู้แล้วถ้ารส้ชาติออกมาแย่คือ
เป็นมีความรู ดูมีความรู้นะเนี่ยแม่
เหมือนกันกับกระสากนะคะแม่บอกว่าถ้าไม่มีสากให้ใช้ครก นะคะเราก็ใช้ครกเอา
เออ โอ๊ย
มันต้องแบบนี้เลยเหรอวะคือ ทีมงานจะกล้ากินใช่ไหมมันกินได้ใช่ไหม
ทีมงานต้องกินไงแม่ใหม่จ๋าเวลานะคะเวลาเดินอยู่นะจ๊ะ
กี่นาทีแล้วคะ
มีเวลาอีก 5 นาทีนะจ๊ะอุ้ยสมเถเหรอ
โอ้ยทานหนมเถ จะเสร็จแล้วเนี่ย
แม่เชื่อป้าว่าหนูเป็นคนที่แบบว่า
ไม่เชื่อค่ะ
อยากไปทานได้เล่าเลยแม่ดูเหนื่อยไหมจะยื
เกลียดโคกอ่ะ
มสากหนูไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอายืมมันไม่เก๋ว่ะ
อุ้ยเขายืมไม่เก๋นะ
มันต้องแบบนี้แหละ
มันต้องแบบนี้ใช่ไหมคะ อันนี้คือต้องบอกว่าต้องเป็นน้ำใสหรือน้ำข้น โอ้ยมีน้ำใสหรือน้ำข้นก็ได้
น้ำข้นเกิดจากอะไรวะก็ไม่เห็นมีอะไรใส่เป็นข้นได้เลย
นี่ไงจ๊ะ ใส่ได้นะจ๊ะแม่แต่หนูเป็นคนชอบกินน้ำใสมากกว่าน้ำข้น
เหมือนกัน
อุ้ยทำไมไม่ต้องเหมือนหนูอ่ะ
สกปรกมากเลยอะ
เป็นคนทำที่ทำดูแบบดูสกอะนะได้นะแม่ผัดกันเปิดไหม
ไม่ชิมเราจะให้ทีมงานชิมเราต้องไม่ชิม
จริงเหรอ
เดี๋ยวไม่อร่อย
อุ้ยแค่รับความอร่อยคืออร่อยว่ะแม่
เสร็จละ
แม่จ๋าแล้วตอนที่แบบทำอาหารเนี่ยทำอยู่บ้านหรืออยู่คอนโดปกติ
ทำอยู่บ้านค่ะ
ทำอยู่บ้านใช่ไหม่
ใช ก็จะมีแบบว่าก็ชอบทำลงอินสตาแกรมอะไรอย่างเงี้ยเคยทำถึงขั้นที่แบบมีคนนึกว่าขายเลยนะ
จริงเหรอ
เคยทำทั้งวันน่ะจนที่บ้านถามว่าเป็นบ้าเหรอ
มั่นใจในฝีมือตัวเองขนาดนั้นเลย
มันกินไม่ได้ก็แล้วแต่
วิหนูเสร็จแล้วนะแม่
เสร็จแล้วเหรอไวจังวะ
ใช่ เวลาใกล้หมดแล้วจ้า
อีกกี่นาทีคะ
3 นาทีสุดท้ายนะคะ
3 นาทีเมื่อไหร่วะ นาฬิกามีจริงมีอยู่จริงปะ
มีอยู่จริงจ้ะแม่จ๋า
เหมือนพูดลอยๆเลยอะ
อ่ะหนูหยิบเผื่อ
จริงปะเนี่ย
คือไม่ใช่แค่แบบว่าอันนั้นนะ <laughs> คือต้องสวยด้วยนะจ๊ะแม่จ๋า
ต้องสวยด้วยเหรอ
เย้ เหลือ2 นาทีสุดท้ายนะคะ
2 นาทีเมื่อไหร่เมื่อกี้ยัง 3อยู่เลย นาฬิกาจริงปะวะ
แม่ดู
อ๋อ
อุ้ย
ปิดเลยงั้นปิดเลยปิดเลยอะ
ไม่ของใครหอมก่อน
หอมนะเพราะทำเล่นไงไม่ทำจริงโอ้โหบอกว่าใครเขาใส่กูทั้งตัวนี้ใส่ทั้งกล้ามเลยเหอะ
ทำสวย <laughs> แม่ตัดกล้าม
เอาออกเลยเหรอ
แม่ตัดกล้ามด้วยเหรอ
ไม่รู้ว่ารู้สึกว่ามันไม่ควรอยู่ในนั้นนะก็เลยเอาออก
อุ้ย
บูมเสร็จแล้วเหรอ แรงมาก
เห็นปะแม่
ค่ะเชฟ
จะเสร็จแล้วนะคะค่ะเชฟ
ยัง อย่าเพิ่ง
คือแม่ดูสิดูสิเราต้องจัดให้สวยด้วยนะ
นี่ปรุงแบบร้านแบบ ปรุงแบบร้านข้าวต้ม
อุ้ยแม่ว่าบาปอยู่นะ
ไม่ ค่ะเชฟ
ค่ะเชฟ
บูมทำไมเธอกล้าชิมวะ
ทำไมอะแม่
ฉันยังไม่ชิมฉันให้ทีมงานชิมเลย
จริงเหรอ
เออฉันไม่ชิมนะ
มันต้องนิดนึงไง
หรอ
คืออะไรกินวันนี้ตายพรุ่งนี้ป่ะแม่ แบบนึงแม่ นะคะอุ้ย
ได้ค่ะ
แม่แล้วปกติเวลาทำแบบเวลา
ปกติเก่งนะเราอะ
ไม่มันเริ่มเพี้ยนแล้วว่ะ
มีเวลาไม่ปกติบ้างปะ
แบบนึงเคยเป็นคนปกติปะเคยรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนปกติบ้างปะ
เป็นคนที่ชอบเจอเรื่องราวไม่ปกติในชีวิต
จริงเหรอ
เออสม่ำเสมอ
มีเรื่องอะไรที่รู้สึกว่าไม่ปกติกับชีวิตเลยมีปะ
คนแถวบ้านไง
ทำไมอะ
คนแถวบ้าน ขับมอไซค์อะแล้วปล่อยมือ
แล้ว ไงอะ
มันไม่ได้ปล่อยมือเพื่อความเท่เว้ยมันปล่อยมือมันทำอย่างเงี้ย <laughs> แล้วปั่นจักรยานอยู่อะ อะไรวะนึกออกปะมึงว่าปกติไหมล่ะบูมว่าปกติปะ นี่ อร่อยฉ่ำเพราะเราไม่ชิมเป็นการทำแบบไม่ชิม
ทำไมวะ
เออชิมก็ได้เดี๋ยวเขาไม่เห็นหน้ากูบ้างอะไรบ้างอะชิมหน่อย
ชิมนิดนึง นะชิมนิดนึง ว่าแล้ว
อีกกี่นาทีครับเชฟ30 วิ
ฮ่า มีขนมด้วยนะ
เอ้า
สุด
ยกมือค่ะ
โอเคค่ะเชฟ
มุมเทลงไปอ่ะเทลงไปตอนจบอ่ะ
โอเคครับ
นะคะ
มาพี่ใหม่จ๋าเดี๋ยวเราจะมา present เมนูของตัวเองนะคะวันนี้พี่ใหม่ให้ต้มยำกุ้งของพี่ใหม่มีฉายาว่าอะไรคะ
ได้ค่ะ เป็นเรียกว่าต้มยำกุ้งสูตรคุณแม่ละกันค่ะ
อุ้ยสุดคุณแม
เป็นไงแบบเป็นแบบหวานๆเพราะว่าคุณแม่สอนมาค่ะว่าการทำต้มยำกุ้งเนี่ยจะต้องแบบ
่ ยังไง
มาปรุงทีหลังอย่าปรุงลงไปเลยแม่ว่าอย่างนี้ก็เลยแบบว่าอ่ะลองใช้วิธีแม่ดู
เราใช้วิธีแม่ดูใช่ไหม
ถ้าวันนี้ไม่อร่อยก็คือโทษแม่
โทษแม่นะคือไม่โทษตัวเองเลย
ใช่ ไม่โทษตัวเอง
นะคะและส่วนของบูมนะคะก็จะเป็นต้มยำกุ้ง บุ้งบุ้งบิ้งบิ้ง
มันเหมือนไม่มีพริกเลยอ่ะ
มันก็ด้วยความที่เราสามารถทานได้ตั้งแต่วัยเด็กจนวัยโต
จนวัยโต
เราทำเอาใจทุกวัย
จน ชาติหน้า นะคะ
อ่ะแล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวก่อนที่เราจะให้ทีมงานชิมนะคะเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้า
ค่ะ อ๋อนึกว่าเราจะชิมกันเองก่อน
ถูกแล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้านะคะเดี๋ยวทีมงานเนี่ยจะมาบอกว่าของใครคือผู้รอดชีวิตนะคะเดี๋ยวพักกันสักครู่จ้า พักเบรกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะเราก็ได้ให้ทีมงานนะคะน้องสไมลี่ของเรานะคะได้เป็นคนชิมแล้วก็ตัดสินนะคะเดี๋ยวเราจะให้เขาตะโกนมาดังๆเลยค่ะว่าใครเป็นผู้ชนะคะ
วู้ วู้จริงปะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่จริงไม่คือลิ้นเพี้ยนหรือเปล่า คือบูมคิดว่าของบูมคืออร่อย จริงเหรอ
หรอไหนชิมสิ
ไหนชิมซิไหนชิมซิไหนชิมของตัวเอง อ่ะแล้วพี่ใหม่ปิดแล้วชิมของหนูหนูจะชิมของตัวเอง
อืม ไหนอย่าเพิ่งเข้าปากขอชิมก่อน มา
โอเค อ่ะเดี๋ยวหนูจะปิด อ่ะหนูให้พี่ใหม่ชิมก่อน
บูมเราเป็นคนได้สากนะ
ของหนูก่อน หนูขอชิมของหนูก่อนพี่ใหม่อย่าเพิ่งพูด พี่ใหม่พูด โอเค
ทำไมขามันเยอะจังวะ
โอเควันนี้นะคะก็คือแน่นอนค่ะใครที่แพ้นะคะก็จะต้องโดนลงโทษค่ะแล้วซึ่งบทลงโทษวันนี้นะคะ
ค่ะ
บุมก็ยังไม่รู้ว่าคืออะไรนะคะเดี๋ยวให้ทีมงานจัดมาเลยจ้า
บทลงโทษกล่องปริศนาล้วงลึกคำได้ ถ้าทายสิ่งที่อยู่ในกล่องปริศนาถูก ยกโทษให้ แต่ถ้าทายผิดต้องกินอาหารที่ตัวเองทำให้หมดนะจ๊ะ
อ่ะล้วงลึกคำได้
ค่ะ
ล้วงเลยจะบูม
แม่อย่าหาทำนะ ไหนละรูไหน
บูมเดี๋ยวก่อน
ยังไง
ฉันจะไม่เอาความเป็นพิธีกรมาเสี่ยงกับอะไรแบบนี้จริงๆมัน
มันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอแม่
มากอุ้ยบ
แต่มันูอุ่นๆน่ะ
ม
มันจะเปรี้ยว
อุ่นอะไรบูมยังไม่ถึงเลยยังไม่ถึงเลยอุ่นอะไรวะถ้าอุ่นขนาดเนี้ยตอบเลยไมโครเวฟเนี่ยไมโครเวฟ
แม่
ไมโครเวฟบูมจริงๆยังไม่ถึง
ถึงยัง ถึงยัง
ว้ายบูเอาจริงกินเลยเหอะไม่ต้องทายหรอก
แม่จริงเหรอ
เออแพ้เลยเหอะไม่ต้องทายหรอกมันแบบไม่เอาไม่ควรเอาชีวิตมาเสี่ยงอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไม่ได้
โอ้ยแม่มันเย็นมือแม่
โอ้ยน่ากลัว ไม่เอาปะ
อ๋อ โอเคหนูรู้แล้ว
มันเย็นแล้วเหรอ
มันเย็นๆนะแม่
ตู้เย็นไงตอบดิตู้เย็นเป็นไรคะ
มัน ไม่แต่ถ้าหนูตอบถูกพี่ใหม่กินได้ปะ
กินไอ้ที่จับอยู่เหรอ
เออกิน
กติกาใหม่เหรอ
กติกาใหม่ หนูขอฟันธงจ้ะแม่
ว่า
มันคือ
ราศี
หมูสับค่ะ
ผิด
หนูว่าใช่
เหรอ
หนูว่าใช่
เปิดเลยไหม
ถ้าถูกไม่กินนะ
กินหมูสับ <laughs> กินหมูสับเลยเหรอ
แม่กินหนูถูกนะ อ่ะ
แม่กินหนูถูก หมูสับค่ะ
มันคือหมูสับ
ใช่มันอุ่นๆไง
มันหนึบๆอ่ะแม่
ตอนแรกมันจะอุ่นๆทำอะไรจ๊ะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวบุมขอช้อนหน่อยนะคะ อ่ะอย่างที่เราพูดไปกันเมื่อกี้นะคะว่าถ้าสมมติบูมทายถูกนะคะก็จะให้พี่ใหม่
จะ กินหมูสับ
เอาไหมคำหนึ่ง
ลวกหน่อยไหมคนเราอ่ะ <laughs> ลวกหน่อยไหม
แต่ถ้า
มันก็ไม่มีใครกินดิบได้จ้าบูม ไม่มีใครกินดิบได้
งั้นแม่ต้องกินต้มยำกุ้งที่หนู ทำให้หมดถ้วยงั้นขอทีมงานคะเดี๋ยวบูมขอต้มยำกุ้งถ้วยของบูมเลยค่ะ กินเลยจ้ะแม่จ๋า
ได้ค่ะ
โอเค
กินแต่กุ้งได้ไหมอ่ะ
ได้กินกับกุ้งได้
กินไม่กินแต่กุ้งเลยอ่ะ
ไม่ได้สิแม่ต้องกินน้ำก่อนกุ้งทีหลังอ่ะสดไปสดไป สดไปกินให้หมด กินให้หมด ถ้าไม่หมดคือออกสตูไม่ได้นะกินให้หมดจ้ะ
ทำไมอ่ะ
กินให้หมดนะคะ
เสียดายกุ้งอ่ะกินกุ้งแล้วกัน
อ่ะกินกุ้งก่อนนะแล้วแม่ประทับใจหรือเปล่ากับการที่แบบได้มาเยี่ยมรายการงามไส้ของเราเนี่ยค่ะ
ก็สนุกหิวแล้วเริ่มหิว <laughs> เริ่มหิวจริง
<laughs> แต่เขาบอกให้แม่กินเล่นๆนะ
กูเสียดายกุ้ง
อ่ะแม่กินกุ้งไปก่อน
ก็ สนุกค่ะแต่พูดถึงแล้วจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้คนแบบมีวีรกรรมงามไส้ที่แบบแกล้งคนอื่นค่อนข้างเยอะหรอกแต่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบเรื่องแบบโป๊ะแตกอะ
เรื่องโป๊ะแตก่ใช่ไหม
ใช เพราะเราแบบจะโดนแบบโป๊ะแตกบ่อยโดนคนอื่นแกล้งอะไรอย่างเงี้ย ซะมากกว่าต้องกินจริงๆหรอ
คือนะตอนนี้เหมือนแม่หิวจริงๆอ่ะ
เอ้ยไม่เสียดายกุ้ง
คือตอนแรกทีมงานบอกว่าให้แม่แบบว่ากินแบบว่าเป็นพิธีนะกินแบบว่าแกล้งๆแต่ตอนนี้แม่แกะกุ้งอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวชิมน้ำให้ชิมน้ำให้
แต่แม่สดน้ำก่อนแม่สดน้ำก่อน
มันคือต้มยำเหรอบูม
มันคือน้ำเปล่าใส่กุ้ง มันอร่อยแม่ชิมก่อนแม่เอาให้หมด
มันแปลกๆนะมันมีฟองนะเหมือนใส่น้ำยาล้างจานเลยอะ
ก็หนูบีบผิด
บีบน้ำยาล้างจานเหรอ
ถือว่าวันนี้สนุกมากๆเลยเนาะ
ค่ะสนุกค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่ใหม่มากๆเลยนะคะที่มาร่วมสนุกกับบูมนะคะและก็อย่าลืมนะคะทุกวันอาทิตย์นะคะเวลาเที่ยงตรงนะคะพบกับรายการงามไส้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยใครจะมีวีรกรรมงามไส้สนุกมากน้อยแค่ไหนนะคะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วู
ตืด้ตืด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 
คือยังไงคะเนี่ย อันนี้
นี่แบบ
ในวีรกรรมต่างๆเนาะของแต่ละคนที่มาเล่าในหลายๆเทปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ
นี่เป็น EP เท่าไหร่เนี่ย
EP 2
2อ๋อหลายๆเทปไม่ได้ก็เทปเดียว
อ่ะ